แต่รุ่นนี้นะครับสำหรับท่านไหนติดตามผมมานะครับ ผมจะให้จุดสังเกต ดีๆนะครับสำหรับการดูเหรียญรุ่นนี้เพิ่มเติมนะครับแต่รุ่นนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ รุ่นแรกนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ทำเกออกมาได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำได้ดีนะครับอย่างเหรียญที่ผมให้ดูนะครับ เหรียญรุ่นนี้เวลาจะดูนะครับ เราจะดูตรงไหนนะครับ ให้พลิกมาด้านหลังนะครับ นี่ดูตรงเลข 7 ก่อนนะครับ อันนี้ต้องสังเกตกันครับ ถ้าเป็นรุ่นแรกจะต้องเป็นยันเลข 7 อย่างนี้นะครับ ถ้ารุ่น 2 อาจจะเป็นเลข 8 เลข 7 ก็มีนะครับ แต่ฟอนต์ตัวหนังสือจะไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยต้องจำให้ดีๆนะครับ ต้องเป็นเลข 7 ขีดทางยาวอย่างนี้นะครับสำหรับรุ่นแรกนะครับ อย่างแรกก็ต้องดูตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าเป็นรุ่นแรกหรือเปล่านะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็มีการทำเลียนแบบเยอะนะครับ พอมาดูด้านหน้านะครับ จุดสังเกตทั่วไปนะครับ ที่คนอื่นเขาสังเกตกันนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ ขีด 2 ขีดตรงนี้ ตรงบ่าตรงนี้เห็นไหม อันนี้คือเขาสังเกตทั่วไปกันครับ แล้วก็จะมีเส้นแตกขีดขึ้นมาตรงนี้อีก 1 เส้นนะครับ แล้วก็บนศีรษะอีก 1 เส้นนะครับ อันนี้คือสังเกตทั่วไปนะครับ แต่ผมนะครับ ก็จะสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้สังเกตเลย อันนี้เพิ่มเติมนะครับสำหรับท่านไหนที่ติดตามผมมานะครับ นี่ดูตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ท่านจำบริเวณตรงนี้ให้ดีนะครับ ตรงหัวไหล่ตรงนี้นะครับ จะมีขีดคู่คมๆ2เส้นอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปชัดๆนะครับ เดี๋ยวลองดูรูปได้เลยนะครับ จากรูปนะครับ โดยรวมนะครับ ก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงวงแดงๆที่ผมวงให้นะครับ เห็นไหม เนี่ยคือบริเวณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้รูปดูให้รูปซูมครับ นี่ก็จะเห็นพระเก๊กับพระแท้เห็นไหม เห็นขีดเล็กๆนะครับ ตรงพระแท้นะครับ ที่เป็นขีดคู่กันอย่างนี้นะครับ ต้องคมชัดแบบนี้นะครับ แต่ท่านไหนนะครับถ้าไปเจอเหรียญที่สึกหน่อยนะอาจจะต้องดูบริเวณจุดอื่นนะครับ แต่ถ้าเหรียญที่ดีก็จะมีอย่างนี้นะครับ คู่อย่างนี้นะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังนะครับ ก็ จุดสังเกตที่เขาใช้ดูกันทั่วไปนะครับ เขาก็จะดูบริเวณตรงนี้นะครับ ติ่งเกินตรงนี้เห็นไหมจุดเล็กๆ ตรงนี้ติ่งเกินแล้วก็ เนื้อเกินบริเวณตรงนี้นะครับ ที่เขาดูกันทั่วไปนะครับ แต่ผมนะครับจะไม่ได้ดูตรงนั้นนะครับ ผมจะดูเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็ นี่ดูตรงบริเวณตัวนี้นะครับ เหมือนยอยักษ์นะครับ หรือเรียกว่าตัวมะนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหมตรงบริเวณตรงมุมตรงนี้ครับยอยักษ์มุมตรงนี้นะ ท่านจำตำแหน่งไว้ให้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู จุดสังเกตชัดๆนะครับ บริเวณตรงนี้ครับนี่ก็เป็นภาพโดยรวมนะครับ ก็ให้ดูกันครับว่าอันนี้นะครับบริเวณจุดตรงนี้นะครับ ที่ผมใช้สังเกตเพิ่มเติมนะครับ จากจุดที่ดูทั่วไปกันครับ ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ผมใช้สังเกตเลยนะครับ นี่มาเปรียบเทียบภาพซูมชัดๆเห็นไหมครับ ตรงตัว มะตรงนี้นะครับเห็นไหม จะมีติ่งเล็กๆ เกินออกมาตรงนี้เห็นไหมคมๆชัดๆ2เส้นเล็กๆ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นจุดที่ผมใช้สังเกตเลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนเหรียญรุ่นนี้นะครับ ถ้าไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับ เรียกว่าตัวตัดนะครับ ก็คือจะมีบ่านะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ก็จะมีสเต็ปนะครับ อยู่ตรงบริเวณก่อนถึงหูนะครับ ก็จะเป็นสเต็ปแบบนี้นะครับ ก็เป็นจุดสังเกตเพิ่มเติมนะครับ อันนี้นะครับ ซึ่งเหรียญเก๊ปัจจุบันก็พยายามทำเลียนแบบนะครับ ก็ต้องดูให้ดีนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับเหรียญแท้นะครับนี่ครับเป็นสเต็ปที่เกิดขึ้นนะครับ ท่านไหนที่ชื่นชอบก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ